มารู้รู้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียน
นู่น บอกคนเดียวกันเหนียวกันเหนียวที่ทำอะไร อะไร เรียน ทำอะไร กินก็ไม่กินทำอะไรเป็นอาจารย์หญิงจะมา
จากยี่ห้อใบไม้นะคะ ใบไม้เป็นลูกครึ่งไต้หวันค่ะ วันนี้อ่ะใบไม้อยากถ่ายคลิปเกี่ยวกับทุเรียนค่ะ ได้ยินว่าเวลาไปซื้อทุเรียนนะไปตามหารถกระบะก็เลยมาที่นี่ซื้อทุเรียนค่ะ
สุกแบบไหนคะ
เอาสุกแบบ
กำลังทาน
ค่ะกำลังทานค่ะ ไม่สุกมากค่ะ
เล็กใหญ่เล็กใหญ่
ลูกเล็กลูกใหญ่ดีคะ
เอาลูกกลางๆค่ะ อันนี้เป็นยี่ห้ออะไรนะคะหมอนทอง
หมอนทองครับ
ทุเรียนนี้มาจากจังหวัดอะไรนะคะ
ปลาจีนครับปลาจีน
อันนี้ปลาจีน
อ๋อ ที่ไหนที่ไหนนะคะ
นี่ได้นะได้นะได้นะ
ปราปราจีนบุรี พี่ขายที่นี่ประจำไหมคะ
ก็ จำป่ะไม่จำเท่าไหร่
อ๋อ
ผมขายจานอยู่หน้าตลาดนนท์ครับ
แล้วกระดาษจับนะคะกระดาษจับเนื้อเลย
อ๋อ จับเนื้อเหรอคะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อันนี้ด้วย
สองโลหก
สองโลเท่าไหร่
สองโลหก
สองโลหกเหรอ บอกไปเลยนะคะ
ได้ เอ้ยยังยังไม่ปอกก็ได้ค่ะ หนูกลับไปปอกปอกปอกเอง
อ่าได้
เอา
เอ้ยปอกเองน่าจะยากใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมกรีดร่องภูให้ดีกว่าเดี๋ยวเรากรีดเงี้ยที่ผมกินได้เลยโอเคป่ะง่ายกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ กลับไปลองปอกเองค่ะ ถ้าเวลากลับไปปอกเองต้องระวังอะไรไหมคะ
ระวังหนามตำมืออย่างเดียว
เอาระวังแหนมอย่างเดียว
ใช่ก็เอาผ้าคลุมไว้เงี้ยแบบเงี้ยแล้วก็แล้วก็เจาะตรงเนี้ยร่องภูไป
ค่ะ
โอเคป่ะเดี๋ยวผมกรีดนี่ให้ร่องภูให้แล้วน้องเจาะอีกทีนึงจบก็จะง่ายขึ้นเยอะทานง่ายขึ้นเยอะโอเคป่ะนะ
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
เนี่ยโอเคป่ะ
ได้ค่ะ
เนี่ยโอเคป่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกรีดทุกร่องทุกภูเลยทุกภูเลยง่ายกว่า
ค่ะ ช่วงนี้คนมาซื้อเยอะไหมคะทุเรียน
ช่วงนี้ขายดี
โอ้ช่วงนี้ขายดี
เป็นหน้ามันอ่ะเนาะมันเป็นหน้าทุเรียน
ค่ะ อ๋อลูกใหญ่ด้วยนะ ตอนที่เราเลือกทุเรียนน่ะ ลุงเขาให้เราจับทุเรียนได้ด้วยนะ จับแล้วดูว่านิ่มไม่นิ่ม แล้วก็ประมาณเนื้อประมาณไหนค่ะโอ้เป็นเป็นครั้งแรกไปไปจับเลยค่ะ อันนี้ หมอนทองปราจีนปราจีนสุกสุกค่ะลุงเขาบอกว่าถึงเดือนเดือนหน้าก็หมดฤดูทุเรียนแล้วใบไม้ก็เลยคิดว่าโอ้เร็วๆนี้ต้องมาถ่ายทุเรียนไม่นั้นน่ะ ไม่มีกินเลยอ่ะลุงเขาปอกทุเรียนท่าท่าเขาต้องต้องยืนยืนทรงให้ให้ตรงๆว่าใช้แรงเยอะนะ
นะคะ ทานเนื้อแบบไหนอะ
ใบไม้รู้สึกว่าซื้อทุเรียนก็เหมือนเสี่ยงโชคอันหนึ่งด้วย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร เราต้องรอปอกเปลือกถึงจะรู้ว่าโอ้โอ้ข้างในมีกี่ลูกมีลูกใหญ่ลูกเล็กแบบนี้ค่ะ ใบไม้อยู่เมืองไทยอาจจะสี่ปีแล้วอ่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่ใบไม้กินทุเรียนค่ะ โอ้รู้รู้สึกโอ้ตื่นเต้นมากเลย กลับไปใบไม้จะทำเป็นแบบอาหารเป็นแบบอาหารเย็นๆด้วย แล้วก็เป็นกินทุเรียนปอกเปลือกด้วย จริงๆปกติอ่ะอยู่ที่ไต้หวันนะ พ่อก็จะไปตลาดซื้อทุเรียน แล้วก็มากลับมาปอกเปลือกเองค่ะ พ่อใบไม้ชอบกินแบบสุกมาก จนเนื้อเนื้อทุเรียนลูกทุเรียนเอ่อเหมือนเปิดปากออกมาแบบนั้นเลยค่ะ ชอบกินรสชาติแบบแบบอย่างนั้น
อย่างนี้สวยมันเป็นข้างในเละ
ลุงขายทุเรียนกี่ปีแล้วนะคะ
โอ้สามเกือบสามสิบปีแล้วนะ
เราสามสิบปีแล้ว
ก่อนขายส่ง
เอาขายส่ง
ขายส่งแม่ค้าทีนึง
ค่ะ
แล้วตอนหลังนี่มาขายปลีกเอง
อ๋อ ตอนนี้มาขายปลีกตัวเอง
ครับครับ
อ๋อ อยากถามลุงว่าไม้อันนี้ถ้าเวลาเราเราจะฟังเสียงเราจะฟังยังไงนะคะ ถ้าเวลาคนเขาไปซื้อทุเรียน
ฟังนะ หลวมไหมหลวมป่ะหลวมป่ะหลวมหลวมไหมถ้าเสียงแน่นพูแล้วแบบว่าแน่นๆแบบแน่นๆเลยคือดิบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แน่นๆคือดิบ
ถ้าหลวมพูเลยเจาะไปนุ่มแล้ว
ค่ะ
กรอบหวานกรอบ เนี่ยถ้าอะไรมันมันโป่งเลยไง
อ๋อ โป่ง
คือโป่งคือเนื้อกับเนื้อกับเปลือกเขาแยกกันแล้ว
อ๋อ
แยกกันแล้วไงแยกกัน
ค่ะ
ใช่ป่ะ จะดูนะน้องดูนะ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนื้อเปลือกแยกกันแล้ว
ค่ะ อ๋อเปลือก
นิดนิดนะ
เปลือกแยกกันแล้วมันจะเสียงโป่งๆ
เนี่ย เนี่ยกรอบ ใช่ใช่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยต้องฟังให้ให้ดีหูให้ดีว่า
อ๋อ อ๋อ ต้องหูต้องดีใช่ไหมคะ
ถ้าโป่ง ถ้าโป่งมากก็ก็สุกเยอะจะนิ่มเยอะถ้าโป่งน้อยก็จะแข็งแข็งเยอะขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ไล่ตามเสียงของหูการเคาะเนี่ย
อ๋อต้อง
ต้องเคาะทุกลูกทุเรียนเคาะทุกลูก
ค่ะ
ลูกค้าจะต้องการแบบไหนเราเคาะได้ตามใจลูกค้าได้หมด
ค่ะ
นะฮะครับ
โอ้ ได้ ได้ความรู้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับครับครับ
ตอนนี้ใบไม้ไปข้างนอกซื้อทุเรียนกลับมาแล้วค่ะ ใบไม้จะมาแนะนำมีขนมทำจากทุเรียนนิดหน่อย แล้วก็ทำของหวานที่เป็นทุเรียนด้วยค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องใบไม้ด้วยนะคะ และกดไลค์และเปิดกระดิ่งด้วยค่ะ ทุเรียนในภาษาจีนเรียกว่าเหลียวเหลียน เหลียวเหลียนค่ะ เอาอันนี้มาใช้ ตรงนี้ ลุงเขาแกะออกมาให้เลยค่ะ อ๋อ ดีมากเลย แบบนี้ได้แกะสะดวกมากเลย โอ้ อ๋อ ขอบคุณลุงด้วย อันนี้เป็นข้างในค่ะ เรามาแกะกันนะคะ โอ้ ก็ลูกใหญ่ด้วยนะ โอ้ แกะง่ายมากเลย วางไว้ข้างหน้า เพราะว่ามีเยอะไปหน่อยเอ้ยอยู่หน่อยเอ้ยอยู่อยู่
ระวังแหนมตำมืออย่างเดียว
เอาระวังแหนม เลือกอันนึงที่แกะง่ายดีกว่าค่ะ อันนี้เหมือน เหมือนข้างใน ข้างในมีซอกนิดหน่อย โอ้ น่าจะแกะได้นะ แกะได้ง่ายนะ ลองดูค่ะ เพราะว่าใบไม้ล้างมือแล้วอ่ะ ก็เลยไม่เป็นไร กินไปเลย กินคนเดียวอยู่ที่บ้านไง ไม่รู้พี่ๆเพื่อนๆก็กินทุเรียนไหมคะ ในปีนี้ได้กินทุเรียนไหมคะ ข้างในเยอะมากเลยค่ะ ต้องใช้แรงแกะ นิดหน่อย รู้สึกแกะทุเรียนก็ไม่ง่ายนะ บางทีเจอพี่เขาแกะทุเรียนก็รู้สึก รู้สึกไม่ค่อยยาก แต่เวลาแกะเองแล้วโอ้ยก็ยากด้วยนะ โอ้ ไม่นิ่มมาก ไม่แข็งมาก แล้วก็มีกลิ่นอมหวาน โอ้ อร่อย อร่อย โอ้ อร่อยมากเลยนะ แกะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ลองชิมอันนึงดูค่ะ โอ้ มีกลิ่นหอมๆ ตอนนี้เรากินทุเรียนเสร็จแล้ว ใบไม้ยังเตรียมขนมสองอันที่ทำจากทุเรียน อันแรกก็คือ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ทำจากทุเรียนเหมือนกัน เป็นทุเรียนอบกรอบค่ะ เป็นที่แบบมีรสชาติเหมือนขนมเลด้วย อืม กรอบๆด้วย กลิ่นทุเรียนไม่ค่อยมาก อันต่อไปคืออันนี้ค่ะ ไม่รู้พี่ๆเพื่อนๆรู้จักยี่ห้อนี้ไหมคะ อันนี้เป็นที่ตอนตอนเพื่อนใบไม้ที่มาจากไต้หวันเขามาท่องเที่ยว เขาอ่ะซื้อมาเยอะมากเลย ประมาณสิบยี่สิบถุงอันนี้จะไปฝากเพื่อนที่ไต้หวันด้วย อันนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในเป็นแบบสีเหลืองๆ ก้อนๆ มีกลิ่นหอมด้วยนะ กลิ่นหอมจากทุเรียน เป็นแบบที่กินแล้วจะรู้สึก กินทุเรียน แล้วก็นิ่มๆ แล้วก็เหนียวเหนียวฟันด้วย แต่รู้สึกว่าอันนี้จะหวานไปหน่อย ถ้าเปรียบเทียบกับทุเรียนจริงๆนะ ใบไม้รู้สึกว่าอันนี้จะหวานไปหน่อย อืม คราวหน้าใบไม้จะลองเอาอันนี้อ่ะ กลับไปไต้หวันฝากเพื่อน ให้เพื่อนกินดูว่าเขาจะรู้สึกเป็นไงบ้าง มันก็น่าสนใจด้วยนะ อันนี้ อันนี้ อันต่อไปคือเครื่องดื่มค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่เพื่อนไต้หวันเขาโพสต์ใน Facebook แนะนำด้วย ใบไม้ก็เลยเอาสูตรเขามาลองทำดูค่ะ น้ำแข็งปั่นทุเรียนค่ะ เรามีน้ำแข็ง มีนม แล้วก็มีนมข้นหวาน ทุเรียน เรามาลองดูว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ใบไม้ก็ไปกินครั้งแรกเหมือนกันนะ ใส่ปริมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราชอบค่ะ โอ้ เสร็จแล้วค่ะ เรามาลองชิมรสชาติดูกันนะคะ โอ้ อร่อย อร่อยแน่ เอ้ย อร่อยจริงๆ เป็นแบบที่มีครีม แล้วก็มีเย็นๆ หวานๆด้วย จริงๆ ใบไม้ใส่ทุเรียนไม่ค่อยเยอะนะ ใส่แค่หนึ่งพูอย่างเดียว ก็เลยรสชาติไม่ค่อยแรงเท่ากินทุเรียนไปเลย ข้างในจะมีแบบนม แล้วก็ น้ำแข็ง ผสมกันแบบ แบบลื่นๆอย่างนั้นอ่ะ อืม ถ้าใส่นมข้นหวานเยอะหน่อยน่าจะอร่อยมากกว่านี้ด้วย ไม่รู้พี่ๆเพื่อนๆ เคยดื่มไหมคะ ไม่รู้ข้างนอกมีขายเครื่องดื่มอันนี้ไหม ใบไม้ไม่แน่ใจนะ แบบตอนที่อากาศร้อนมาก แล้วก็ดื่มอันนี้โอ้สดชื่นมากเลย อันนี้ ผ่านไป สองสาม วันแล้วค่ะ ใบไม้อะเอาทุเรียนไปแช่แข็งค่ะ เป็นแบบแข็งๆเย็นๆแบบนี้ค่ะ ลองชิมดูนะคะ อืม เย็นฟันมากเลย มีใครชอบกินแบบนี้ด้วยไหมคะ เพราะว่าทุเรียนน่ะ หนึ่งลูกก็จะมีหลายๆอัน ก็เลยถ้ากินไม่หมดนะ ใบไม้ก็จะเอาไปไว้แช่แข็งค่ะ รสชาติก็จะเหมือนไอติมเย็นๆแข็งๆแบบนี้ด้วย แต่ก็เย็นเย็นฟันด้วยนะ และอันสุดท้ายก็คือข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆได้ดูคลิปที่ใบไม้กินข้าวเหนียวหรือยังนะคะ มีหลายคนแนะนำใบไม้ กินข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ใบไม้ก็เลยอยากลองมากเลย แต่ใบไม้ไม่รู้ว่าจะผสมทำยังไงค่ะ ใบไม้ไปตลาดหาข้าวเหนียวทุเรียน แต่ไม่มีขายค่ะ ก็เลยไปซื้อ ข้าวเหนียวมะม่วงที่เขามีขายแยกข้าวเหนียวค่ะ ก็เลยซื้อมาอันนี้ด้วย แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ จริงๆใบไม้ไม่รู้จะทำข้าวเหนียวทุเรียนยังไงค่ะ ก็เลยใบไม้ไปถามแม่กับถามป้าด้วย และตอนนี้ใบไม้แกะทุเรียนเสร็จแล้วค่ะ เราจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปนะคะ อืม น้ำกะทิหวานหวานเค็มๆค่ะ แล้วก็ข้างในของ ข้าวเหนียวก็จะมี อันนี้ด้วย ข้าวเหนียว แล้วก็กินกับทุเรียน ข้างบนมีข้าวเหนียวด้วย อืมอืมอืม โอ้อร่อยมากเลยนะ เอ้ยอร่อยนะ โอ้ตอนแรกใบไม้คิดว่า จะหวานมากนะ แต่ไม่หวานมากเลยนะ ใบไม้ชอบตรงที่ทุเรียนนุ่มแล้วก็เละด้วยกับข้าวเหนียวเป็นแบบที่เม็ดแต่ละเม็ดเป็นแบบชัดเจนมากอยู่ในปากแล้วก็กัดลงไปเด้งๆแบบนั้นด้วย เพิ่มกับอันที่สีเหลืองๆกรอบๆด้วย จะมีสามแบบความรู้สึกอยู่ในปากเลยค่ะ โอ้ครั้งแรกกิน โอ้อร่อย อร่อยนะ โอเคค่ะ คลิปก็ถึงตรงนี้ค่ะ ครั้งนี้ใบไม้ไปซื้อทุเรียนมาชิมทุเรียน รู้สึกคุ้มมากเลย ได้เรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับทุเรียนกับลุงด้วยค่ะ และได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ลุงด้วย ไม่รู้พี่ๆเพื่อนๆชอบกินทุเรียนไหมคะ ถ้าใครชอบกินคอมเมนต์ให้ใบไม้รู้ได้ด้วยนะคะ และเวลากินทุเรียนมีวิธีอะไรด้วยกินทุเรียนก็คอมเมนต์ให้ใบไม้รู้ได้ค่ะ หรือว่ากลัวทุเรียนก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องใบไม้ด้วยนะคะ และเปิดกระดิ่งและแจ้งเตือนด้วยค่ะ ใบไม้มี Facebook กับ ไอ จี ติดตามได้ด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ 再见。